สวัสดีค่ะ หวยลาววันที่ 13 กรกฎาคม 2563 เลข 4 ตัวตรง สถิติ 3 งวด ตัวเลขชุดนี้เกิดจากการคำนวณสถิติหวยลาวย้อนหลัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรที่ใช้ 4 สูตร ดังนี้ค่ะ หลักหมื่น คูณ 2 บวกหลักร้อย บวกหลักหน่วย บวก 6 หลักหมื่น คูณ 2 บวกหลัก 10 บวกหลักหน่วย บวก 3 หลักหมื่น คูณ 3 บวกหลักพัน บวก 3 หลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหลัก 10 บวกหลักหน่วย บวก 9 เริ่มงวดวันที่ 29 มิถุนายน สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 10 บวก 4 บวก 3 บวก 6 เท่ากับ 23 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 5 บวก 8 บวก 1 บวก 3 บวก 3 เท่ากับ 20 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 15 บวก 4 บวก 3 เท่ากับ 22 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 5 บวก 4 บวก 1 บวก 3 บวก 9 เท่ากับ 22 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 3 0 2 2 ผลลาวออก 3 2 2 0 งวดวันที่ 2 กรกฎาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 2 บวก 2 บวก 0 บวก 6 เท่ากับ 10 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 1 บวก 4 บวก 2 บวก 0 บวก 3 เท่ากับ 10 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 3 บวก 3 บวก 3 เท่ากับ 9 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 1 บวก 3 บวก 2 บวก 0 บวก 9 เท่ากับ 15 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 0 0 9 5 ผลลาวออก 0 0 5 9 งวดวันที่ 6 กรกฎาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 4 บวก 0 บวก 9 บวก 6 เท่ากับ 19 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 2 บวก 0 บวก 5 บวก 9 บวก 3 เท่ากับ 19 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 6 บวก 0 บวก 3 เท่ากับ 9 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 2 บวก 0 บวก 5 บวก 9 บวก 9 เท่ากับ 25 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 9 9 9 5 ผลลาวออก 9 9 5 9 งวดวันที่ 9 กรกฎาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 16 บวก 9 บวก 9 บวก 6 เท่ากับ 40 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 8 บวก 18 บวก 5 บวก 9 บวก 3 เท่ากับ 43 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 24 บวก 9 บวก 3 เท่ากับ 36 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 8 บวก 9 บวก 5 บวก 9 บวก 9 เท่ากับ 40 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 0 3 6 0 ชุด 4 ตัวตรง 0 3 6 0 จับชุด 3 ตัวตรงกลับ ได้ดังนี้ 0 3 6 0 3 0 3 6 0 0 6 0 จับชุด 2 ตัวไปกลับบนล่างได้ดังนี้ 03 06 00 36 กดติดตาม กดกริ่ง กด Subscribe ช่องได้เลยค่ะ